ทั้งสองทีมครับ โอ้ยจับบอลลูกนี้ลื่น อยากได้ครับแบงค์สารดินครับแบงค์ลูกนี้สับฝากเข้ากลาง ไหวไหมครับลูกนี้มา โดนเคลียร์มาท็อปเชิดเกียรติ ขยับไปทางขวา โยกมาจังหวะนี้อ้าวครับและโดนแทงไว้จาบอล โอ้แต่ในใจที่พึ่ง ไปกันต่อครับเจอที่นักตัก
สวยพี่
ซ้ายครับตรงนี้
คือเลยเดินไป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 พี่เดินไป
ขยับย้อนคืนครับด้านในอีกครั้งหนึ่งครับด้านในใจที่พึ่งครับขยับซ้าย
ตากตากเหรอ
กระตัก ฝากที่ทางด้านมนเทียนครับ มนเทียนซ้ายมาลูกนี้เอาครับเก็บได้
สวยไปไปสวยไป
ฝากเข้ากลางมาครับแบงค์แบงค์ให้ทางด้าน ลูกนี้สวยครับอ้ามจีรพงษ์ให้ตาดอีกทีหนึ่งจับจังหวะนี้ไม่อยู่
สวยพี่สวยสวยพี่สวยสวย
ไปต่อครับไม่สนใจครับทางด้านลูกลูกสุขครับ จามอส
สวยตากสวย
จากบอลลูกนี้ครับแม่โดนดักไว้ ขยับซ้ายมาลูกนี้เจ้าต้า ท็อปเชิดเกียรติครับเจอตายประธานตามติดครับออกขวา ได้หรือไม่ครับทางด้านจาบอลจาบอลฝากมาลูกนี้จานี้จาบอลอีกครั้งหนึ่ง จาบอลเข้ากลางมาติดทางด้าน อัมจือลงสเกียวครับตายประธาน ฝากที่ด้านแบงค์สารดินครับ
เอ้ยไอ้ตั้ม
ขยับที่นักตายประธานน้อยดี
ไอ้บาสไอ้บาส
ประธานออกไปขวาครับ สุภชัยคำเภาฝากเข้ากลางลูกนี้แบงค์สารดินเจอท็อปเชิดเกียรติแล้วลูกนี้ฝากมาเป็นทางด้านท็อปเชิดเกียรติครับไปตัดฟาว
ไปรถไปรถพี่ไปรถพี่
ทางด้านแบงค์สารดิน
อยู่แบ็คกับแบ็คซ้ายเนี่ย
จังหวะสะบัดหนีครับแหมเป็นด้านท็อปเชิดเกียรตินี่ไป สะกิดข้อเท้าครับก่อนจากครับ
กี่พี่จับยาวหน่อย หน้าได้เยี่ยมพี่เยี่ยมพี่
เอาครับเปลี่ยนทางด้าน หมายเลขศูนย์ออกครับ ไปทางด้านเจ้าบาสสหารรับลงไป ยกมาจังหวะนี้ไม่ดีแล้วครับทางด้านต่ายประธานน้อยดีครับ จากให้ด้านสุภชัยคำพาว ไปกันต่อครับขยับมาลูกนี้ท็อปเชิดเกียรติ ท็อปขยับมาที่ธนเสียนีครับจากพีครับด้านในไตรที่พึ่ง เอ็กซ์ด้านใน ฝากที่หน้าต่ายประธานน้อยดี ต่ายประธานมาริมเส้นครับสุภชัยคำพาว จับลูกนี้อู้และโยกเข้าในครับมาแบงค์ลองใส่ ประธานน้อยดี ขยับเข้ากลางมาลูกนี้ครับอาร์มจีรพงษ์ไส้เกียวลองใส่
อืม
ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ
สวยสวยพี่สวยสวยสวย
จีร จีรพงษ์ไส้เกียวครับ
ดูคนดูคนดูคนหน่อยดูคนหน่อย
แต่ลูก set play ขึ้นมา เอาละครับพลิกเข้านายมาอาร์มจีรพงษ์ไส้เกียวจริงเรียบร้อยครับ
เออ สวยสวยสวย
โอ้เอาจนได้ครับทางด้านอาร์มจีรพงษ์ไส้เกียวครับ
เยี่ยมพี่เยี่ยมเยี่ยมพี่
ใส่ขวาลูกนี้เสียบเสาเลยฮะ
สวยสวยพี่สวยสวย